45
กูนะเด้อ
ฮะ กูเนี่ย
เอาลูกก่อน
กู45อีกโอ้มันยังอันลำเดียว
หายลูกก่อน พอเตอะหัน ดู
เอา ไงก็ตัวนั่นกันเนาะ
ครับ
กูเนี่ย45
เอาละเสียบลุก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  โอ้
กูนี่นะไอ้
ครับ
กู45อีก กูนี่45คู่ละ45 22 22แม่นี่ไม้ไปเกิดแล้วไง อ๋อนี่งัวจันหม้อเนี่ย อันนี้จันหม้อนี่มีกระมัดนี่ ถ้าได้หูเจ้าบนนี่ ถ้าได้หู ตาตัวไหน ฮะ25
10 ปลาย
ฮะ
10 ปลายหมื่นปลาย
หมื่นปลายกะ
แม่นั่นก็หมื่นปลายนะ
ฮะตัวเมฆกันน่ะ
แม่มันนั่น
นั่นมาแล้วกะ
19,000
19,000
แม่พวกนั้นแม่บดนี่
โอ้เขาก็มี
เนาะเด้อ
อันนี้ขายแล้วไงขายแล้วกะ
ข้างก็แม่ครับ
ตอนไหนน่ะ
แม่มันยาวสาสาม
สาวสาม
อู้แต่ตัว
สาวสาม
เอาไปขายทั้งแม่นะ
ถ้าจะเอาก็จบ ได้ ลูกน่ะ
15,000
ลูกเขามันพอปล่อย
ลูกพอ
ฮะ ตอนนั้นนะ เจ้าวันนี้นะ การซื้อลุงนอน วัดเงินวันป่ายแล้ว เออนะโอ้ยลุงตัวแบบเจ้าอย่างนะแบบเจ้าอ้วนนะ นะ
กูนี่เปิ้นตะไดน่ะ
ตอนนี้จะเหนียลุงนอนไป 500แล้วนี่
ขายตะไดหมู่
แต่ว่าเพิ่ง
ไว้ช่วงหาเตอ
ไป 30,000นี่กะ
เฮากล้ายืนเนื้อเลยนะปื้อของเฮาสี่
กูนี่ตะได
ขาดบน30,000
กูเนี่ย
เออว่าไปเลยคนนี้ ชื่อมารูปหล่องัวผมเลี้ยงแต่นี่เจ้างัวซื้อมาบอกชื่อนะ
ง่ายดีกับปีนี้
23กึ่ง ลูกยังไง
KF68
KF68 จัดหม้อหนังงัวดะ
งัวราคา30,000
30เป็นก้อนได้ตัวเดียวเนาะ คู่30
คือ30,000หนึ่งห้อง เอาลูกแรกอยู่
30
30,000ปลายก็คุณอ่ะ
ฮะ
ก็30,000ปลายเนาะ
แม่น ราคาวัวยังไม่ดีขึ้นเลย
เก่าแล้ว
18 เกิ่ง กะ 18 เกิ่งอีก 18,500 18,500 บาท ปูหมดกะ นี่ 35,000 สี่ตัว
สี่ตัว
เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวผู้หมดเลย เออ
แม่ลูกก็มีหน่อย
แม่ลูกเนี่ย
ครับ
36,500 ลูกมันแน่นจะดีเนาะ
ก็ตูดมัน ได้ 2 เดือน
2 เดือน ปูกัน
ปูอ่ะ อันนี้ 30,500
30,500 กู้นี่นะ
ครับ
ปูเหมือนกัน
ลูกปูเหมือนกัน นี่ก็อายุอานามไล่เลี่ยกัน
อันนี้ตัวเดียวนี่ของใครนี่
เดี๋ยวเรื่องของลุง 13 เกิ่งนะ
13 เกิ่ง
นี่ตัวแม่
อ๋อ
ราคาวัวยังลงอยู่ครับ ราคายังไม่ดีเลย อยู่ที่ตลาดวัวทุ่งฟ้าบดเชียงใหม่ มีแต่คนขายวัว ไม่มีคนซื้อ จะขายก็ไม่ได้ครับ ราคาลง เดี๋ยวไว้พามาดูใหม่นะครับ ราคาวัวยังไม่ขึ้นเลย